ฮัลโหล <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ วันนี้จะเป็น vlog นะคะ vlog ที่เน็ตมาคนเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าเน็ตคิดว่าพาสปอร์ตของเน็ตอะยังไม่หมด แต่พอรู้ตัวอีกทีก็คือหมดไปแล้วสองเดือนจ้า คือตอนนี้พาสปอร์ตขาดค่ะ แล้วตอนนี้เน็ตก็กำลังจะไปทำพาสปอร์ตใหม่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแบบว่าอะไรที่ทำให้น้องๆที่เพิ่งมาแล้วแบบพาสปอร์ตหมดหรือว่าบัตรประชาชนหายอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าจะทำใหม่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ที่ออสเตรเลียมีที่ให้ทำใหม่เหมือนที่ไทยเลยนะคะ แล้ววันนี้เนทจะพาไปดูนะคะ แต่ตอนนี้เนทก็กำลังเดินอยู่เดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟเนาะฮ่าฮ่าแล้วเดี๋ยวก็คุยกันไปเรื่อยๆนะทุกคนไปเนทต้องรีบไปแล้วเพราะว่าเนทอะ book ทำพาสปอร์ตไว้ล่วงหน้าแล้วตอนเก้าโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ประมาณแปดโมงกำลังจะแปดโมงครึ่งเนทต้องแต่ว่าเนทต้องรีบไปขึ้นรถไฟก่อน เพื่อที่จะไปให้ถึงก่อนเวลาประมาณสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็แต่เนทคิดว่าเนทน่าจะต้องไปให้ถึงก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะเดี๋ยวว่าเนทชอบหลงทางนะคะ ตามนี้นะ เพลงยังดัง ไปที่อื่นดีกว่า พูดตรงนี้มันไม่ค่อยได้ยิน ถึงแล้วครับ Circular Quay ถึงแล้วครับ อือหืออือหือโอเค ทุกคนได้ขอนั่งเล่าให้ทุกคนฟังก่อนเน็ตก็ลงมาจาก station Circular Quay นะคะ ก็คือว่าเมื่อกี้พยายามพูดบนรถไฟแล้วแต่ว่ามันมันเสียงดังเนาะ โอ้ยเสียงดังมากเลยอะ ไปหาที่เงียบๆพูดแล้วกันเนาะ ขอแอบซื้อกาแฟกิน <laughs> อืม อืมร้านนี้อร่อยนะ ร้านนี้ชื่อดังนะ ชื่อดังไหมไม่รู้แต่เน็ตชอบนะ เห็นมีอีกสาขาหนึ่งอยู่แถวๆในเมืองนั่นแหละ เอ๊ะ อันนี้ก็ในเมืองปะวะ เอาละทุกคนเน็ตมาถึงแล้วหน้าตึก ตึกข้างหลังนี้เลยนะคะ หนึ่งสามหนึ่ง Mercury นะ <laughs> Mercury หรือเปล่าวะไม่รู้ นั่นแหละ แต่ว่ากงสุลไทยเวลาเปิดก็คือเก้าโมงครึ่งนะคะ แล้วเวลานัดของเน็ตก็คือเก้าโมงครึ่งแหละ แล้วคือคิวแรกเน็ตมาถึงก่อนเวลาสิบห้านาทีนะคะ โอเค ตอนนี้เน็ตอยู่หน้าตึก แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เน็ตจะขึ้นไปเน็ตจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังก่อนสักแป๊บ เพราะว่ายังไงขึ้นไปตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเนาะ มีคนไทยเดินขึ้นไปบ้างแล้วแหละ แต่คนคนคงเข้าไปรอ ก็ประมาณว่าถ้าสำหรับใครที่อยากทำพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนไทยนะคะทำได้นะคะ แต่ว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยกงสุลไทยจะมีอยู่สองที่นะ ใช่ไหมที่ซิดนีย์กับที่แคนเบอร์รานะคะ ใครที่อยู่เมลเบิร์นหรือที่เพิร์ธหรืออยู่ที่บริสเบนก็ต้องมาทำที่นี่นะคะ ต้อง book ออนไลน์มานะคะ ก็จะ book ยากนิดนึงตอนนั้นเน็ตให้พี่เมย์ book ให้ แต่ว่าได้เร็วที่สุดเนี่ยแหละช่วงนี้แหละประมาณนี้แหละ แต่ว่าเห็นว่าต้องรออีกเกือบเดือนเนี่ยกว่าที่พาสปอร์ตจะไปส่งที่บ้านนะคะ เน็ตไม่รู้ว่าเน็ตจะถ่ายได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเน็ตจะพาทุกคนขึ้นไปดู นะคะ อยู่ที่ชั้นแปดเนาะตึกหนึ่งสามหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้วแบบเร็วมากโชคดีมากแป๊บเดียวแป๊บเดียวกำลังจะเดินกลับไปที่ Circular Quay Station นะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกตอนแรกกะว่าจะแอบพี่เมย์ไปเดินเล่นน่าจะไม่ได้แหละเดี๋ยวกลับไปดูไทคีเพราะว่าพี่เมย์อยู่บ้านดูไทคีนะคะ ไทคีทำหมันนะคะ แม่ก็เลยได้มาคนเดียวนะคะ โอเคเดี๋ยวเน็ตขอเดินไป station ก่อนแล้วเดี๋ยวเน็ตจะมาสรุปการมาทำพาสปอร์ตหรือว่าการมาทำติดต่อธุระต่างๆที่กงสุลไทยในซิดนีย์นะคะ เดี๋ยวเน็ตมาเล่าให้ฟังขอเดินแป๊บเดี๋ยวรถชน <laughs> อ้อโผล่มาอีกแล้ว ตอนนี้เนี่ยถึงแถวบ้านแล้วนะคะกำลังเดินกลับบ้าน ก็เดี๋ยวจะถือโอกาสนี้นะคะ สรุปในระหว่างที่เดินกลับบ้านเนาะ โอเคก็คือว่าพาสปอร์ตของเน็ตนะคะ มันหมดอายุ ทีนี้เน็ตก็เลยจะจำเป็นจะต้องไปต่อเนาะก็คือวิธีการก็คือเรา book ออนไลน์เข้าไปที่เว็บไซต์ของกงสุลไทยนะคะ ในออสนะเดี๋ยวเน็ตขึ้นให้เนาะ แล้วก็จองออนไลน์ไปสานะคะ แนะนำให้มา book ช่วงเก้าโมงครึ่งเพราะว่ากงสุลจะเปิดเก้าโมงครึ่งจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เน็ต book ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ ควรมาถึงก่อนเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ระหว่างก่อนวันที่จะถึงกำหนดเนี่ยเขาก็จะอีเมลมาบอก แล้วก็จะส่งข้อความมาเตือนตลอดว่าเดี๋ยวเธอมี book นะ อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เรื่อยๆนะคะ นั่งรถไฟไปลง Circular Quay นะคะ ก็คือวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็เปิด map ไปซะ แล้วตามที่อยู่ที่เน็ตขึ้นให้ตรงนี้ปึ๊บ ตึกหนึ่งสามหนึ่ง สักอย่างนะนั่นแหละ แล้วก็เดินจาก station ไปประมาณ ห้าร้อยเมตร เดินประมาณไม่ถึงสิบนาทีอะเดินแบบหกเจ็ดแปดนาทีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นแปด อ่าก็คือจะมีพนักงานคนไทยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยจะพูดภาษาไทยกับเรานะคะ น้องๆไม่ต้องห่วงเลยเนาะ อ่าทำบัตรประชาชนเหมือนกันนะคะ ก็ต้อง book ออนไลน์เหมือนกันแบบนี้แหละนั่นแหละ แล้วก็เขาจะให้สแกน คิว อาร์ code แล้วก็กรอกข้อมูลเอกสารต่างๆออนไลน์นะคะ submit รอเรียกนั่นแหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ่ายลงถ่ายรูปเรียบร้อยสแกนนิ้วมือเหมือนที่ไทยเลยนะคะสำหรับพาสปอร์ตเนาะก็จะมีให้เลือกว่าจะทำกี่ปีระหว่าง ห้า ปีกับ สิบ ปี ถ้าทำ ห้า ปีก็จะมีค่าธรรมเนียม หกสิบ ดอลนะคะ แต่ว่าถ้าทำ สิบ ปีก็ เก้าสิบ ดอลค่ะ เน็ตเลือกทำ ห้า ปีเพราะว่า เผื่อหน้าเปลี่ยนอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไปถ่ายใหม่ <laughs> นั่นแหละก็นี่แหละแต่งเต็มไปถ่ายรูปบัตรอะไรต่างๆเหมือนที่ไทยนะคะ แล้วก็ให้เลือกด้วยว่าจะไปรับเองหรือว่าจะให้ส่งไปรษณีย์นะคะ ส่วนตัวเน็ตเลือกไปรับเองเพราะว่าเน็ตกลัวหายนะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน วันนี้หมดหมดแล้วแหละ หมดแค่นี้เน็ตกำลังกลับบ้านเดี๋ยวใกล้จะถึงบ้านแล้ว ก็ไว้คลิปหน้า คือช่วงนี้เน็ตจะยุ่งยุ่งนิดนึงเพราะว่าย้ายบ้านอีกแล้วแม่ จำได้ไหมคะที่แล้วที่เน็ตย้ายบ้านอ่ะ คือตอนนี้มันหกเดือนแล้วเว้ย เสียงดังนิดนึงเพราะว่าเน็ตกำลังเดินเลียบทางรถไฟ นั่นแหละ ย้ายบ้านอีกแล้วแม่ก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวคลิปหน้านี่จะทำย้ายบ้านแล้วก็จะมาพูดเกี่ยวกับแบบการย้ายบ้านในซิดนีย์หาบ้งหาบ้านอะไรซึ่งแบบ ที่ผ่านมามันหายากมากช่วงนี้เน็ตก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การหาบ้านในซิดนีย์แบบ จริงๆจังๆแล้วก็ย้ายบ้านในซิดนีย์แบบจริงๆจังๆนะคะก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเจอกันนะทุกคนคิดถึงบ๊ายบาย